นะคะสำหรับนะคะเคล็ดลับในวันนี้เราจะมานะคะเปิดดวงค่ะให้กับชาว 12 ราศีว่าในเดือนธันวาคม 2563 ที่ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายนะคะของปี 2563 ชาว 12 ราศีนั้นจะมีเรื่องเด่นหรือเรื่องที่จะต้องควรระวังอะไรยังไงบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะที่ชาวราศีแรกผู้ที่เกิดในราศีเมษหรือมีลัคนาราศีเมษหรือเกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม ชาวราศีเมษนะคะจะเด่น ในเดือนธันวาคมเกี่ยวเนื่องกับคุณจะมีไอเดียหลายด้าน บางท่านทำงานนะคะคิดไอเดีย บางคนทำงานคิดคอนเซปต์ต่างๆ บางท่านคิดที่จะเริ่มต้นนะคะลงทุนค้าขายอะไรเพื่อหารายได้เสริม ไอเดียของคุณจะพุ่งแบบฉุดไม่อยู่ และที่สำคัญต้องหากระดาษกับปากกาคอยจดปรึกษานะคะผู้รู้ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ประเด็นต่อประเด็นไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีค่ะแต่สิ่งที่ต้องระวังในเดือนธันวาคมของชาวราศีเมษให้ระวังในเรื่องของการเงินค่ะที่ค่อนข้างตึงมือใช้จ่ายนะคะอย่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่ารายจ่ายของคุณเนี่ยแค่รายจ่ายประจำเนี่ยในเดือนธันวาคมก็เยอะโขอยู่แล้วค่ะต่อมาที่ชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนเรื่องเด่นในเดือนธันวาคมของชาวราศีพฤษภจะเกี่ยวเนื่องกับการมีกัลยาณมิตรที่ดีคุณอาจจะเข้าสังคมเยอะหน่อยค่ะในเดือนธันวาคมเรียกได้ว่ามีเฮไหนเฮนั่นและที่สำคัญนะคะจะมีกัลยาณมิตรคอยให้การช่วยเหลือคอยให้การชี้นำและอาจจะทำให้คุณนั้นได้ประสบการณ์ใหม่ๆรวมถึงนะคะได้เปิดโอกาสและได้เปิดช่องทางการทำเงินใหม่ๆด้วยแต่ข้อที่ควรระวังก็จะเป็นเกี่ยวเนื่องกับการนะคะที่เราคิดมากการที่เรานั้นค่อนข้างกังวลดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเราเครียดง่ายกังวลง่ายนะคะอะไรก็ดูหงุดหงิดใจไปหมดนะคะจิตตกแล้วไม่ขึ้นก็หานะคะวิธีการไปนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิดูทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะดีค่ะต่อมาที่ชาวราศีมิถุนหรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมเรื่องเด่นของชาวราศีมิถุนนะคะจะเกี่ยวเนื่องกับการงานค่ะงานเด่นธุรกิจดีนะคะใครที่มีบริวารเชื่อฟังใครที่มีนะคะหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็ให้ความเมตตานั่นเองนะคะถือว่าเป็นลักษณะเด่นของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายแต่สิ่งที่ควรระวังชาวราศีมิถุนเนี่ย บอกได้เลยเรื่องสุขภาพใครที่มีภูมิแพ้อยู่ระวังภูมิแพ้กำเริบใครที่เป็นไมเกรนปวดหัวน้ำในหูไม่เท่ากันเกิดขึ้นอีกซ้ำแน่ใครที่ปวดฟันปวดนะคะในเรื่องของเหงือกร้อนในไปหาทางรักษาใครที่ปวดกล้ามเนื้อนะคะพยายามนะคะบริหารร่างกายและดูแลสุขภาพเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อให้ดีค่ะต่อมามาที่ชาวราศีกรกฎนะคะหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมชาวราศีกรกฎจะเด่นนะคะอย่างแรกคือความรักสมหวังค่ะมีพลังมากขึ้นในการก้าวต่อความสัมพันธ์บางท่านเคยจะถอดใจและฉันเลิกและฉันไม่เอาและฉันไม่คบและนะคะแต่ในเดือนธันวาคมมีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นมีความรู้สึกอยากไปนะคะย้ายไปอยู่กับเขาอยากไปลงทุนร่วมกันอยากไปซื้อบ้านร่วมกันอยากมั่นอยากแต่งงานอารมณ์เนี้ยนานๆมันมาทีถ้ามาในเดือนธันวาคมก็พินิจพิจารณารู้เท่าทันจิตตัวเองความรู้สึกตัวเองและคุณจะได้ตัดสินใจทุกอย่างได้ง่ายขึ้นต่อมานะคะเรื่องที่ควรระวังของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมคือคุมรายจ่ายไม่ได้พอมีความสุขเนาะทุกอย่างมันดูแบบ happy ไปหมดขนาดช้อปปิ้งในช่วงที่เงินหมดก็ยังดู happy เนาะก็พยายามนะคะ คุมรายรับรายจ่ายให้ดีและที่สำคัญ อย่าพยายามซื้อของทุกอย่างด้วยความอยากได้อาจารย์จะบอกทุกครั้งเลยใครที่ กังวลในเรื่องของการใช้เงินง่ายๆเลยสมมุติว่าเราอยากใช้เงินเราอยากจะซื้อกระเป๋านะคะก่อนที่จะหยิบใช้เงินคิดว่าเอาใบนี้แน่นอนเดินออกไปเข้าห้องน้ำก่อนกลับมาความรู้สึกอยากได้ของคุณอาจจะหมดไปก็ได้นะคะลองดูเนาะต่อมาที่ราศีสิงห์นะคะหรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายนชาวราศีสิงห์นะคะจะเด่นในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงขึ้นใครนะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในราศีสิงห์ต้องบอกเลยสุขภาพช่วงนี้แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะเมื่อสุขภาพแข็งแรงอยากให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลการทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะการสวดมนต์การทานอาหารมังสวิรัติก็ได้อะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆจะช่วยนะคะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเพิ่มบุญบารมีของตัวเองค่ะแต่สิ่งที่พึงระวังชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมคือจะเสียเงินค่าซ่อมบางท่านแอร์เสียเครื่องกรองน้ำเสียนะคะหรืออาจจะไม่ได้ซ่อมด้วยซื้อใหม่เลยทีเดียวอาจจะมีของใหม่ๆนะคะหมุนเวียนโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเราเยอะหน่อยค่ะในเดือนธันวาคมนั่นเองต่อมานะคะมาที่นะคะชาวราศีกันหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมชาวราศีกันจะเด่นเรื่องอะไรงานเข้าค่ะ งานเข้ามามากนะทั้งงานที่ได้เงินและงานที่ไม่ได้เงินเขาเรียกว่าเดือนธันวาคมเนี่ยวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะมันต้องคิดงานปั่นงานตลอดเวลาเงินก็เข้ามาเริ่มจะดีและที่สำคัญจะมีลาภลอยที่รอคอยบางท่านบอกว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะ11เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่เคยถูกหวยเลยเดือนธันวาคมนะคะจับจับจ้องจ้องดูรางวัลนะคะไม่ใหญ่มากอาจจะเป็นของคุณและสิ่งที่พึงระวังของชาวราศีกันเนี่ยต้องบอกเลยระวังนะคะคนใกล้ตัวเนี่ยอาจจะหลอกลวงอาจจะทำนะคะ นำคำพูดเนี่ยพูดมาให้เสียใจยกตัวอย่างเช่นบางท่านเนี่ยนะคะอาจจะเหมือนกับทะเลาะกับพี่น้องทะเลาะกับลูกหลานแล้วมันอาจจะมีคำบางคำประโยคบางประโยคที่ ลูกหลานหรือพี่น้องหรือคนที่เรารักเนี่ยพูดออกมาแล้วมันสะอึกอะมันจุกอะมันเหมือนกับว่าเป็นคำที่เราไม่อยากได้ยินแต่เมื่อได้ยินแล้วสติอย่าหลุดนะคะอย่านะคะพึ่งโกรธอย่าพึ่งผิดหวังอย่าพึ่งเสียใจอย่าพึ่งน้อยใจให้เรานะคะตรองดูเพราะคำพูดของคนเราเนี่ยนะคะอาจารย์ต้องบอกเลยบางทีพูดเนี่ยออกมาด้วยอารมณ์เขาอาจจะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะคะชาวราศีกันขี้น้อยใจอยู่แล้วขี้แงอยู่แล้วนะอย่านะคะเอาอารมณ์ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นประเด็นนะคะเมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะของชาว6ราศีนี้มีอะไรบ้างทั้งข้อดีนะคะแล้วข้อที่ควรระวังในเดือนธันวาคมแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยสร้างภูมิให้กับตัวเองแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจและคุณนั้นจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะและสำหรับ6ราศีที่เหลืออดใจรอนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์เจนจะมาจัดให้ครบทั้ง12ราศีเลยทีเดียวค่ะและนะคะสำหรับใครนะคะที่นะคะติดตามรับชมนะคะก็บางท่านได้คำตอบนะคะกับคำถามที่คุณถามมาแล้วแต่บางท่านถามไม่ทันโทรไม่ทันไลน์ไม่ทันไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้ยังกลับมาพบกันได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆสายที่โทรเข้ามาทุกๆข้อความที่ส่งเข้ามาคุณผู้ชมยังสามารถที่จะติดตามรับชมรายการของเราแบบสดๆผ่านทางสถานี thaithai True Vision ช่อง 61 และ True Vision ช่อง 358 ค่ะก่อนจากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะความสุขในการใช้ชีวิตไม่ใช่เงินในกระเป๋าที่เรามีแต่เป็นการรู้จักคำว่าพอดีและที่สำคัญรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นรอยยิ้มที่เราได้ของมูลค่าแพงๆแต่เป็นรอยยิ้มนะคะที่เราได้รับนะคะ ด้วยการขอบคุณและด้วยการให้จากคนรอบข้างค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ